สวัสดีครับบิ๊กมีเดียวันนี้มาหาอยู่หากินนะครับ กับพ่อใหญ่จองพ่อใหญ่ทำอะไรครับ
สิปิ้งเขียดนี่ ปิ้งเขียดแบบบ้านเก่าแบบอีสานให้เบิ่งนี่อืม
แบบอีสานก็ว่าในเกิดสิฮู้อยู่สิว่าเจ้าอยู่บ้านเก่า
มันก็อยู่บ้านเก่าตัวครับ
นี่เขาเอิ้นอีแบบอีหยังครับแบบอีสาน
อ่าปิ้งเขียดนี่เขาเอิ้น
แบบอีสานแบบโบราณ
ไหนไหนพ่อใหญ่นะดู
โบราณเนี่ยแบบนี้ต้องพับขาเข้ามา แต่ว่าแบบอีสานเนี่ยเขาเรียกว่าตีดาก
นี่ครับ อ๋อตีดากอะครับ
ตีดากเขียด ตีดากท่าน ถ้าปิ้งไปวัดนะ
อ๋อถ้าจะแซ่บนะครับ
แซ่บตัว เขียด ตำแจ่วบักพริกดิบ ใส่ปลาแดกตอน
ถ้าไปซื้อตามตลาด
เขาเอิ้นว่าแจ่วบ้านเก่า
ไม้หนึ่งก็คงแพงนะครับใช่ไหมครับ
ถ้าอีสานก็มีนี่ปิ้งแบบนี้มีเนี่ยไม้ละยี่สิบ
ไม้ละยี่สิบบาทไม้ละสามสิบบาท
ไม้ละสามสิบไปซื้อตามตลาดเนาะ
เออ สามสิบยี่สิบนะตลาด
อ่า
แต่มันไม่ค่อยมี
อืม มันบ่ค่อยมีเด้ซุป
มันหายาก
นี่ครับเขียด
ปัจจุบันเนี่ยเออนี่เขียด
เขียดอีโม
มันหายากมันไม่ค่อยมี
เออเขียดอีโม่ ปิ้งแล้วแซ่บครับเอามันสุกจังเบิ่งอืม
นี่ครับ พอทำแล้วก็เป็นแบบนี้ครับ
ไม้ละยี่สิบบาท
โอ้ยเดี๋ยวนี้บ่ได้ดอกเฒ่า
นี่ครับ
ปิ้งย่าง
ย่างแซ่บหลายๆเนาะพ่อใหญ่เนาะ
โอ้ ไม้ละสามสิบบาท
อืม อืมเนี่ยเออเนี่ย
นี่ครับ นี่ครับ เขียด
โอ้ยกินแล้วลงขากันไปแล้ว
<laughs> หาอยู่หากินแบบบ้านๆนะครับ
อืม
แบบอีสานนะครับ
แบบอีสาน กับผมนี่แหละไปไปแต่ไปกับตะเคียนมาได้ไหมตะเคียนไปกับพญายจงเลย
เออแมนแมน เออ นี่ครับพ่อใหญ่จองนะครับพ่อใหญ่จองครับ
ผมผมผมเป็นคนอ่าผมเป็นคนไปซองเองมาเนี่ย
<laughs>
ไปหาคุบจนตกห้วยตกคลองมาเนี่ย
แมน
อืม
ไปจับกบ
อืม จับกบไปจับเขียดนี่แล้ว คุบหน้าคุบหลังนี่นะที่ อืมอืม เนี่ย ปิ้งเอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเนี่ย เอิ้นว่าปิ้งเขียด
ไม่ได้ขีดไฟบ่
สมัยเก่า สมัยโบราณ สมัยซุมื้อนี่ปิ้งบ่เป็นดอกเด็กน้อย เนี่ยเขาเรียก เขาเอิ้นว่ามันแซ่บคักแนวนี้ เท่าสมัยเก่าสมัยโบราณมีแต่แบบนี้แหละ
อันนี้มักอย่างบอนี่ครับ
ใส่
ใส่เกลือใส่เกลือ
มัก ใส่เกลือ
เออใส่เกลือเฮานี่ล่ะ
หรือว่าใครจะใส่รสดีก็ได้เนาะครับ
ใส่รส
แล้วแต่ใครใช่ไหมครับ
ใส่รสดีก็แฮ่งแซ่บดี
อ๋อ
แซ่บคัก
ปิ้งเขียดย่างเขียดนะครับนี่ ย่างเขียด
กินจนหลงกันพุ่นแล้ว แซ่บคัก <laughs> ตำแจ่วพริกดิบ
อ๋อได้สามไม้นะครับ นี่ งามหลายนะครับพ่อใหญ่จงนี่
แซ่บ แซ่บคักก็ดี
เออพ่อใหญ่จงทำอ๋อฝีมือดีครับเนี่ยดูดิครับ มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย หัวหัวก็ไปทางหัว ตูดก็ไปทางตูด มีสมาคารวะ เขียดนะ <laughs> นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะไปย่างครับ วิถีชีวิตหาอยู่หากิน แบบบ้านๆอีสานครับ
บ้านอีสานอาชีพเก่าแต่ดันดน
แต่เราจะไปย่างเลยนะครับ
ย่างแล้วครับ
นี่นี่แม่ใจทองเลี่ยมครับ นี่
เตรียมไฟย่าง ปิ้งย่างไฟอ่อนๆ
แล้วพี่เอาตะแกรงมันเนี่ย
หึ
ตะแกรงนู่นน่ะอ่านี่นี่ครับอ่านี่ครับ เราต้องนี้ลงก่อนใช่ไหมครับ เอาเอานี้ลงก่อน
อืมทางไหนก็ได้
เอาทางไหนก็ได้ พอมันใกล้สุกแล้วมันจะหอมนะครับ หอมหอม
น้ำท่วมมาไม่มี
แล้วที่ก่อไฟย่างอีกอย่างหนึ่งก็คือในช่วงนี้อากาศหนาวอุณหภูมิลดครับ
กี่เข้ากี่ครับ
เพื่อนๆอืม
นี่เขา
ก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
นี่บ่ล่ะเขา
ก่อไฟย่างไฟแบบนี้ อืมอุ่นๆหอมๆ
นี่
ที่สำคัญก็ทำข้าวจี่ไปด้วยนะครับ
ข้าวกี่ท่าไข่ครับใช่
<laughs> ข้าวจี่ทาไข่สูตรของผู้ใหญ่จง โอ้โหนี่
ตำเกียวเฮ้ยเกียวของ
ก็ย่างเขียดนี่ครับ หรือว่าจะกินกินเขียดย่าง หรือว่าจะเอาเขียดย่างมา มาตำแจ่วตำน้ำพริก มามาแกงก็ยังได้เลยครับได้หลายเมนู
ทำเป็น ทำเป็นป่นเขียดก็ได้
แล้วก็ไปป่นเขียดพอใกล้สุกนะครับก็จะเหลืองอร่ามครับ หอมหอม
กับ
ที่สำคัญในการย่างเขียดนะครับ ก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ ไฟไม่แรงจนเกินไป ถ้าเกิดไฟแรงก็เอาขี้เถ้าโรยหน้าถ่านเพื่อลดดีกรีของความร้อนลงนะครับ จะทำให้สุกช้าๆ สุกช้าๆนะครับ จะได้สุกอย่างทั่วถึง
แล้วก็
ห้างสรรพสินค้าขวางทาง
เริ่มเหลืองแล้วครับ
ทำไมมันจะเรืองไวจังมันแค่นิดเดียว
ดูดูก้นเหลืองแล้ว
ไปไปหา
โอ้
ก๋วยเตี๋ยว
ใส่น้ำแช่เลย
ย่างเขียดครับ
ไปต้องย่างทางไหนเนี่ย
เฮ็ดหยังนั่น
ในช่วงนี้อากาศเย็นๆนะครับ เรา
เจขับรถมาเห็นแต่
มาผิงไฟกันครับ
ตักยำกันกินคนละถ้วยละถ้วย
ผิงไฟกันครับ
บรรยากาศแบบนี้ต้องจีข้าวละสิ
บรรยากาศจี่ข้าว ดูสิครับผม เริ่มที่จะเหลืองแล้วละครับ กลิ่นหอมโชยเข้าจมูก เขียด
ไปปิ้งเขียด แล้วก็ลวกผักขม กับแจ่วบอง มันถึงเข้ากัน ผักขมอ่อนๆในนา
อ่า
เอามาแกง
เอามาต้ม เอามาลวก
ย่างเขียดย่างปลาครับ
สมัย ก่อน
อ๋อนี่ครับ
แกกินอันเนี้ย
เขียด แซบแซบอีลีเดอร์ครับดูดูดูดีครับผม
เออ เนี่ยจิ้มดูอืมเขาปิ้งแล้ว
เหลือง หอม อ่ะ
ชิมใช่ไหม
พ่อใหญ่จองลองชิมนะครับครับ แซ่บป่ะครับ
คัก
ไหนไหน
อืม
เนี่ยเนี่ย
อืม
เขียดย่างครับ
ตัวกินเกียดนะ
สุดคู่ เดี๋ยวจะพันโล
<laughs> แซ่บนะครับผม
ตัวกินเขียด
เขียดย่างครับ
เหม็นปลาพริก
แซ่บคัก
ผักแห้งแม่
กล้องเขาอ่ะยาย
กินข้าวอยู่
กล้องกล้องของพัฒนาเนี่ยยาย
นั่นละ
ก็กล้องเดียวดิบ่ กล้องน้อยๆบ่อยู่ติ เอา กล้องน้อยๆเขาก็ใช้กล้อง
บ่มี
ติ
ผมขอกินข้าวก่อนเด้อครับผม
อืมมันกำลังสีแซ่บ
ไม่ทำไม่ทำแจ่วไอ้
ขอบคุณที่
มันกำลังสีแซ่บแล้วติ
ติดตาม
ทำแก้วเกาะไม่เถอะ
รับชมให้อยู่หากิน
เพิ่นเดียวแก้วอีหยังบ่นี่เพิ่นเฮ็ดนี่
ทาง Big Media เก้าครับ วันนี้สวัสดีครับ
ย่างพริก
ของแซ่บอีสานของแซ่บอีหลีดิ